ได้ครบ V แล้วนะ มาหา R2 เราจะมาหา R2 จากสูตร V2 เท่ากับ I2 คูณ R2 V2 เท่ากับ I2 คูณ R2 เราอะรู้ V2 แล้วเมื่อกี้ 20 โวลต์ I2 แล้วก็รู้แล้ว เพราะว่าวงจรอนุกรมกระแสมันเท่ากัน เราจะย้ายข้างหา R2 ย้าย I2 ลงไปหาร I2 คูณอยู่ ย้ายลงไปหาร จะได้ R2 R2 จะมีค่าเท่ากับแทนค่ามานะ V2 R2 เท่ากับ R2 เท่ากับ V2 ส่วน I2 V2 หาไว้แล้วคือ 20 I2 อ่ะ I2 ก็คือกระแสทั้งหมดในวงจร มันตัวเดียวกันก็คือ 4 แอมป์ได้ 5 4 5 20 ความต้านทานหน่วยเป็นโอห์ม นี่คือสัญลักษณ์มันนะ หน่วยเป็นโอห์ม ได้ R2 ต่อมา เราจะหา RT เราจะหาความต้านทานทั้งหมดของวงจร RT เท่ากับ R ทั้งหมดกี่ตัวบวกกัน 4 ตัว R1 บวก R2 บวก R3 บวก R4 เอา R4 ตัวเนี้ยบวกกันให้หมด R1 ได้ 4 โอห์ม R2 เมื่อกี้หาไปแล้วกี่โอห์ม R2 5 โอห์ม R3 15 R4 6 โอห์ม จับ R4 ตัวเนี้ยบวกกันให้หมดจะได้ RT ก็คือ R ทั้งหมดของวงจร20 30 30 โอห์ม ได้ RT แล้ว ต่อมาหากำลังไฟฟ้า หา P1 P1 P เท่ากับ V คูณ I P1 ก็เท่ากับ V1 คูณ I1 แล้วเราก็คิดเลขมาแทนค่าคิดเลขมา แทนค่านะแทนค่า V1 เราหาไว้แล้ว V1 ได้เท่าไหร่16คูณ I1 I1 ก็คือ4แอมป์64กำลังไฟฟ้าหน่วยเป็นวัตต์ P2 เท่ากับ V2 I2 V2 ได้เท่าไหร่ V2 หาไว้แล้ว V2 ได้20คูณ I2 ตัวเดิมก็คือ4 80 วัตต์ P3 เท่ากับ V3 I3 V3 ได้60คูณ I3 ตัวเดิมคือ4 240 วัตต์ P4 เท่ากับ V4 คูณกับ I4 V4 ได้24คูณ I4 ตัวเดิมก็คือ4แอมป์96 วัตต์ ต้องการหา PT PT ก็คือ P ทั้งหมดของวงจร PT เท่ากับจับ P ทั้ง4ตัวนี้บวกกันให้หมดจับ P 4ตัวบวกกันให้หมด64บวก80บวก240บวก96ขออนุญาตคิดเลขแป๊บนึง96บวก64เป็น160 160 300 400 480 หน่วยเป็นวัตต์ หรืออีกสูตรหนึ่ง PT เท่ากับ VT คูณ IT คำว่า VT ก็คือ ET นั่นแหละตัวเดียวกัน แรงดันที่แหล่งจ่าย ก็คือ 120 คูณกระแสทั้งหมดของวงจร ก็คือ 4 แอมป์ 12 4 48 0 480 วัตต์ มีค่าเท่ากัน โอเคนะ ครบถ้วน เจอกันคลิปต่อไป